สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย 456 รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทาง 3 ตัวบน 2 ตัวบนของรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 2567 นี้นะคะ แอดมาสรุปให้ช้าไปนิดนึงเนื่องจากว่าติดธุระ วันนี้ก็ยุ่งวุ่นวายทั้งวัน แต่พยายามจะสรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆเนาะตัวเลข มีเข้ามีหลุดนะคะ การคาดเดาการคำนวณไม่มีคำว่า 100% นะคะ แอดก็ไม่ทราบว่าจะออกตัวไหนนะคะ แต่จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ เด่นจากหนังสืองวดนี้ค่ะ เด่นตัวเด่นมากๆเลยมี 1 มี 4 มี 9 มี 6 นะคะ 4 ตัวนี้มาได้ทั้งร้อยทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลยนะคะ แต่แอดก็ของแอดที่แอดสังเกต หลักร้อยงวดนี้แอดก็จะฟันให้ที่ 7 เด่นมากที่ 7 รองที่ 6 10 มี 1 กับ 2 นะคะ หน่วยที่เด่นเขาก็จะมีตัวเนี้ย 7 มี 6 1 มี 1 จะให้ จะมาเบิ้ลหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ 2 ตัวบนจะประมาณจับให้แบบ คร่าวๆ 2 ตัว 3 ตัวจบในคลิปเดียวเลยนะคะงวดนี้ เวลาจับตัวเลขทำไมมันวนๆมันออก2 ตัวค่ะงวดนี้2 ตัวบน2 ตัวบนก็น่าจะได้ประมาณ6 ชุดนะคะ ก็จะมี1 1 1 7 1 6 2 1 2 7 2 6ค่ะ6 ชุด ตัวเลขน่าจะชัด เด่นมากๆเลยเด่นมากๆเลยก็1เนี่ยแหละค่ะ จะให้เด่นมากๆที่1เลย2จะให้ติดรองไว้นะคะ6ก็ตัวรอง จะมี3ตัวก็4ชุดค่ะงวดนี้ รอง2 1 2 7 2 6 3ตัวบนค่ะ ต่อไป3ตัวบน เอารวดเดียวเลย3ตัวบน4ชุด3ตัวบนก็ง่ายมากเลย เด่นเลย7 1 1แล้วก็เอา6 6 1 7 7 2 7แล้วก็7 1 7 4ชุดค่ะ4ชุดเหมือนเดิม มาดูว่าจะใกล้เคียงไหม บางทีก็ จับไปจับมาก็จะได้ตัวเบิ้ลตัวหามตลอดเลยไม่รู้เป็นไร เอาเด่นงวดนี้3ตัว เด่นงวดนี้ เนี่ยค่ะ7 1 1 6 1 7รอง7 2 7 7 1 7 งวดนี้ของงวดนี้นะคะ ถ้าตัวเลขจากหนังสือมา เนี่ยเน้นไปที่ตัวนี้1496คอยดูว่าจะมาสักตัวไหมแต่แอดมั่นใจตัวนี้มากเลยตัวหนึ่งเนี่ย ติดทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะหนึ่ง ถ้า6มาเขาจะติดอยู่ที่หลักร้อยนะคะงวดนี้ ถ้า6มา ติดได้ทั้งร้อยทั้งหน่วยเลย6ค่อนข้างที่จะเด่นโดดเด่นอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแคปหน้าจอไว้ดูได้ค่ะรอลุ้นไปด้วยกัน วันอังคารที่16เดือน7นี้2567นะคะ คลิปนี้ฝาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขไม่มีใครรู้ค่ะว่าจะออกตัวไหนนะ แอดก็ทำ หน้าที่ได้เต็มที่นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ